ที่มันตามมานี่หว่า ดูครับ ดู อยู่แล้ว อยู่แล้ว ชะโด ชะโด ชะโดป๊อก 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 มันตามมานะครับ มันตามมาครับ เห็นตามมาเลยตีอีก ใส่อีกรอบ วิ่งมากัดเลยนะครับ ชะโดป๊อก แต้มแรกเลยนะครับวันนี้ ครับ ชะโดป๊อกนะครับ แต้มแรกนะครับวันนี้ของวันนี้เลย ไซส์ป๊อกๆนะครับ คือน้ำมันแห้งนะครับช่วงนี้ น้ำมันแห้งครับ ตรงที่ผมมาตีนะมันเป็นหนองสำโรงครับ หนองใหญ่แต่ว่าน้ำมันแห้ง มันจะมีตรงลึกตรงตื้นนะครับ ตรงที่ผมมาตีเนี่ยมันตื้นนะครับ ตื้นนะครับ ประมาณสักเดือสักเมตรนะครับ เมตร 50นะครับ นะครับ ปลาตัวใหญ่ๆมันก็เลยครับ ลงไปอยู่ที่ลึกๆนะครับ ส่วนที่แถวนี้ก็มีแต่ช่วงตัวเท่านี้ครับ ห้าวๆนะครับ โอเคครับ ห้าวๆนะครับ ครับ คันที่ผมใช้นะครับ เป็นคันไบสันนะครับ เวท 12-25 นะครับ 7 ฟุตนะครับ คันเบสนะครับ ท่อนเดียวนะครับผม โอเคครับผม ถ่ายรูปกันนะครับผม